เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปดูทำเลที่ตั้งของร้านใหม่ที่ผมกำลังจะทำธุรกิจตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นธุรกิจขายของออนไลน์ที่ผมได้ test ตลาดดูแล้วนะครับว่ามีคนซื้อนะครับทีนี้ก็เลยจะต้องทำหน้าร้านให้มีความน่าเชื่อถือนะครับผมซึ่งเดี๋ยวต้องพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยเป็นครูบาอาจารย์ทำไมดูแบบ หาเงินรายได้เยอะเกินไปนะครับเดี๋ยวผิดปกติขึ้นมาเดี๋ยวจะมีคนมาตรวจสอบไม่ต้องห่วงนะครับผมจดทะเบียนเรียบร้อยนะครับผมแล้วผมก็มีการชำระภาษีถูกต้องนะครับผมทุกอย่างเลยนะครับทีเนี้ยผมจะทำคลิปวิดีโอเนี้ยไว้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่สู้ชีวิตนะครับผมใครที่กำลังท้อแท้อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมดูคลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจนะครับผมก็คนจนคนหนึ่งเหมือนกันแต่เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าผมกำลังจะทำอะไรต่อจากนี้ไปนะครับสำหรับที่ตั้งของร้านที่ผมจะทำต่อไปนี้เนี่ยนะครับผมอยู่ในละแวกแถวบ้านผมเองนะครับผมอยู่แถวตลาดตะส่วนนะครับแล้วทำเลตรงนั้นเนี่ยมันดียังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกันเพราะว่าผมเลือกที่จะเอาทำเลใกล้บ้านแล้วก็สะดวกในการเดินทางเวลาผมไปที่ร้านนะครับเพราะว่าเราเน้นขายออนไลน์เป็นหลักอยู่แล้วเพียงแค่ทำหน้าร้านนะเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือแล้วก็สร้างให้คนที่เข้ามาดูว่าเรามีตัวตนจริงๆนะครับเป็นการแบบย้ำแบรนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะที่สามารถใช้ในการขายได้นะครับผมแต่ว่าผมตอนแรกเนี่ยผมทำการขายขึ้นมานะครับโดยที่ผมยังไม่ได้คิดว่าจะมีหน้าร้านนะ test ตลาดก่อนมันดีค่อยเปิดไม่ใช่ว่ามีงบเท่าไหร่ใส่ไปกับหน้าร้านอย่างเดียวไม่ใช่นะครับไปลองตลาดให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยดูว่ามันไปได้ไหมถ้ามันไปได้ค่อยเปิดหน้าร้านนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับโอเคไปเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูแล้วกันนะครับ ก็สำหรับในตัวร้านที่ผมกำลังจะไปดูเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในโซนของตลาดเลยแล้วก็มันจะออกไปทางเฉียงๆนิดนึงเพราะว่าร้านของเราเนี่ยมันเป็นพวกอุปกรณ์เช่นพวกมีดทำครัวต่างๆเนี่ยนะครับผมแล้ว ในโซนละแวกนี้เนี่ย มันไม่ค่อยมีที่ให้เช่าด้วยนะครับเหตุผลที่เช่าที่ยังไม่ซื้อเลยก็คือเราไม่รู้ว่ามันจะไปได้ดีแค่ไหนนะครับถ้ามันไปได้ดีมากๆก็เรื่องซื้อเดี๋ยวเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนี่นะก็จะออกมาตรงนี้นิดนึง เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูด้วยว่าทำเลอะไรคือตรงไหนอะไรยังไงนะครับเพราะว่าการเลือกเนี่ยผมก็กลั่นกรองมาดีแล้วนะ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงตรงที่ผมเช่าตึกไว้แล้วนะครับผมนี่เลยฮะ ล็อก 63/4เนี่ยนะครับผมเช่าไว้นะตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ แถวๆในตลาดนะครับผมซึ่งบริเวณด้านหลังเนี่ยนะครับจะมีตลาดในช่วงของวัน อังคารวันศุกร์แล้วก็ วันอาทิตย์นะครับจะเป็นตลาดนัดแล้วก็ในช่วงวันปกติเนี่ยเขาก็จะติดกับตลาดตรงนี้นะครับผมซึ่งในเรื่องของคนสัญจรเนี่ยก็จะมีในระดับหนึ่งนะครับถามว่าตรงนี้เรียกว่าเป็นทำเลทองเลยไหมอาจจะยังนะครับได้แค่ทำเลเงินเท่านั้นนะครับสามารถที่จะพอทำรายได้ประมาณหนึ่งได้แต่ว่าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเราจะเน้นในเรื่องของการ ขายออนไลน์เป็นหลักนะครับผมซึ่งดูแล้วนะมันเป็นตึกนะครับคุณผู้ชมมี2ชั้นนะที่ผมเช่าไว้ก็จะเป็นแบบ ล็อกแบบนี้ติดกันนะครับผมจะเป็น1คูหานะครับผมโอเคเจนเดี๋ยวเราเปิดกันเข้าไปด้านในดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยว นี่นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้นะฮะเมื่อก่อนเป็นร้านตัดผมนะฮะ ตัดผมชายเขาจะมีด้านหน้าแล้วเดี๋ยวเราจะต้องทำการ renovate ใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นในรูปแบบนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะยังไม่ work นะครับเราจะต้องมีการปรับปรุงใหม่นะฮะซึ่ง ด้านหน้าร้านเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปให้ว่าจะทำประมาณไหนนะครับ เมื่อเข้ามาด้านในครับคุณผู้ชม ก็จะ มีพื้นที่นะครับหน้ากว้างน่าจะประมาณสัก 6-7 เมตรนะครับแล้วก็จะยาวไปด้านใน ซึ่งผมก็จะทำการปิดตรงนี้นะ ปิดลงมาอาจจะเป็นใช้เป็นสมาร์ทบอร์ดปิดลงมาเราทำการ จัดการเกี่ยวกับเรื่องสีใหม่ทั้งหมดนะครับเราจะไม่ให้ลูกค้ามองทะลุเห็นด้านหลังแบบนี้นะฮะ เราจะยิงปิดแค่ตรงนี้ แล้วก็จะทำประตูทางเข้านะครับผมเพราะว่าภายในของที่นี่นะฮะ มันก็จะมีประมาณหนึ่ง นะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำแล้วก็ตรงนี้สามารถเป็นที่ห้องครัวได้นะครับแล้วด้านหลังมันจะมีแบบนิดนึง เอาไว้ทำ อะไรแบบเล็กๆน้อยๆได้นะครับด้านหลัง เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ทำครัวทำอะไรได้นะครับนี่นะ ก็สามารถที่จะให้พนักงานมาอยู่ได้นะมีที่ล้างจานมีอะไรด้วยนะครับแต่ด้านหลังก็ต้องระวังงูเงี้ยวเขี้ยวขอนิดนึงแต่เดี๋ยวให้คนมาทำความสะอาดนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่ะโอเคอย่างที่บอกไปครับว่ามันเป็นทำเลที่ มีบ้าน บ้านๆทำเลบ้านๆเราอยู่บ้านนอกก็จะได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วมี2ชั้นนะครับ นี่นะ ก็จะเดินขึ้นไปด้านบน นะครับ บริเวณด้านบนผมจะทำเป็นสตูดิโอนะครับ นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องไว้สำหรับจะมีโต๊ะตรงกลาง1จุดนะครับ ก็ให้คนที่เสร็จจากงานอะไรเงี้ยมานั่งกินอะไรตรงนี้ได้ ส่วนในนี้จะเป็นห้องอัด นะ เดี๋ยวเราจะ built-in ทั้งหมดเลยนะครับผมให้เป็นห้องอัดนะ ห้องอัดแบบว่าเอาไว้ทำคลิป YouTube แล้วก็ เอาไว้ทำคลิปขายของนะไลฟ์สดอะไรเงี้ยต่างๆจะอยู่ในห้องนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ บริเวณนี้จะเป็นห้องพักของพนักงาน นะห้องนี้ก็เดี๋ยวทำไว้ให้เป็นห้องพักของพนักงานนะอีกห้องหนึ่ง นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ดู โอเคอยู่นะ <laughs> ด้านหลังก็ เนี่ยครับ ก็โอเคอยู่ แต่ดูเปลี่ยวๆนิดนึงแต่ก็ มันได้ตรงที่มันติดตลาดนั่นเองนะครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก่อนที่ผมจะทำทุกอย่างนี้ขึ้นมาให้สำเร็จนะครับ วิธีการของผมที่ผมใช้ก็คือผมลองแบบจากง่ายๆในหลังบ้านตัวเอง โดยการที่โพสต์ขายสินค้าอะไรต่างๆก่อนนะครับ พอรู้แล้วว่าเรามีลูกค้าแน่ๆนะเราพร้อมที่จะลงทุนแล้ว เราต้องสต็อกของเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าโอเค เราจะต้องมีห้องเช่านะครับ ซึ่งผมก็ค่อยออกมาเช่านะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆผมเอาเงินทุกอย่างมาทุ่มเลยไม่ใช่นะ ลองก่อน ลองให้มีลูกค้าสักระยะหนึ่งลองให้มั่นใจก่อนว่าเราเอาของมาลงแล้วของเราจะไม่โดนดองนะฮะ แล้วค่อยทำซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ในขั้นที่โอเคแล้วนะสามารถที่จะสต็อกของได้แล้วนะครับผมและนี่ก็คือหนึ่งในธุรกิจที่ผมกำลังทำอยู่นะครับ ใครที่กำลังท้อแท้กำลังแบบว่าเริ่มต้นนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะมาดูช่องนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ได้ ผมเป็นกำลังใจให้คุณสงสัยหรือว่าอยากจะมีความรู้อะไรเพิ่มเติม คุณลองคอมเมนต์ดูเผื่อผมช่วยเหลือคุณได้ ผมจะได้ให้ข้อมูลคุณได้เต็มที่นะครับผมนะเริ่มไปพร้อมๆกันครับทุกคนนะฮะเอาใจช่วยนะครับสู้ๆครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหลังที่เสร็จแล้วนะครับผมโอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ